บ๊อบสั้นทรงเดิมไม่สไลด์ขึ้นสูงจ้า ตัดเสร็จแล้วก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ ลูกค้าบอกผมเดิมยาวแล้วยาวแล้วค่ะ ต้องการที่จะตัดขึ้นอีกนะคะ แต่งทรงให้หน่อยค่ะ พี่ศรีก็จะเริ่มต้นนะคะกำหนดความยาวส่วนของด้านล่างค่ะ ส่วนของด้านหน้านะคะ จะเป็นบ๊อบเทนะคะ อันเดิมค่ะ พี่ศรีก็จะตัดออกเนาะ ลูกค้าบอกมันชอบกระดก เพราะเริ่มยาวเกินแล้วนะคะ หลังจากพี่ศรีกำหนดความยาวส่วนของด้านล่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นการเชื่อมนะคะ เพื่อให้เกิดการสไลด์นิดนึงค่ะ เพราะว่าลูกค้าไม่เอา layer ขึ้นสูงค่ะ พี่ศรีก็จะแบ่งผมเป็นกลีบส้มนะคะ แล้วก็ตัดเชื่อมเลยค่ะ ตัดเชื่อมเพื่อให้เกิดการสไลด์นะคะ ถ้าเราอยากได้ layer สูงหน่อยก็ยกมือขึ้นสูงอีกนิดนึงนะคะ แต่สำหรับเคสนี้ไม่เอาสูงนะ เอาทรงเดิมไม่เอาสูงนะคะ ตัดให้สั้นหน่อยค่ะ พี่ศรีก็จะยกมือต่ำนะคะ กดมือลงต่ำๆหาฐานด้านล่างค่ะ แล้วก็ตัดเชื่อมกันนะคะ ให้เกิดการสไลด์ค่ะ จะได้ไม่ทื่อจนเกินไปเนาะ ทำแบบนี้ทั้งศีรษะค่ะ กำหนดความยาวส่วนของด้านข้างค่ะ โดยการหวีผมส่วนของด้านหน้ามาด้านหลังนะคะ แล้วก็ใช้ฐานความยาวส่วนของด้านหลังเป็นเกณฑ์ค่ะ ตัดเชื่อมกันนะคะ เลเยอร์ผมส่วนของด้านข้างค่ะ พี่ศรีก็จะแบ่งผมเป็นกลีบส้มนะคะ หวีผมส่วนของด้านข้างนะคะ มาด้านหลังค่ะ แล้วก็ใช้ฐานความทุยส่วนของด้านหลังเป็นเกณฑ์นะคะ ตัดเชื่อมกันค่ะ ในส่วนของด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการตัดตรงๆนะคะ เราก็จะไม่เชื่อมนะคะ เราก็จะยกมือเล็กน้อย แล้วก็ตัดเป็นชั้นๆไปค่ะ เราก็จะได้เป็นบ๊อบตรงนะคะ แต่ถ้าลูกค้ายังจะเอาสไลด์อยู่แต่ไม่เอาสูงนะคะ เราก็จะตัดเชื่อมแบบนี้ค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ หลังจากเราตัดเชื่อมส่วนของความทุยเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่ศรีก็จะมาเช็คผมส่วนของด้านหน้าค่ะ ว่าเท่ากันไหมนะคะ ที่เราตัดไปเมื่อกี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดเชื่อมของความทุยนะคะ หวีผมส่วนของความทุยค่ะ แล้วก็ตัดเชื่อมกันนะคะ เช็คผมค่ะ ช่วงความทุยนะคะ ว่าเท่ากันไหมนะคะ แล้วก็ layer ค่ะ ความยาวเท่าเดิมนะคะ แต่เจาะให้ลึกหน่อย ผมจะบางลงค่ะ จะไม่ทื่อนะคะ ความยาวเราไม่ได้เอาออกนะคะ เราเจาะให้ลึกหน่อย ผมจะได้พลิ้วค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใช้กรรไกรฟันนะคะ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยทำให้ปลายผม ไม่ทื่อค่ะ ตัดเชื่อมส่วนของด้านหน้าค่ะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะคะ ให้เกิดการสไลด์ค่ะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะ ลูกค้าบอกผมชอบกระดกข้างหนึ่งค่ะ ข้างหนึ่งไม่กระดกเนาะ สระเสร็จแล้วก็ต้องเป่าให้แห้งนะคะทุกคน สระตอนเช้าได้ก็ดีค่ะ เพราะสระตอนกลางคืนนะคะ บางคนไม่เป่านะ นอนตื่นขึ้นมาก็เป็นเรื่องธรรมดา อาจจะมีงอนมั่งค่ะ แล้วก็อีกงอนอีกสาเหตุหนึ่งก็คือชอบเหน็บหูนะคะ ถ้าเราไม่เหน็บมันก็จะงอนค่ะ ถ้าเหน็บเราก็ต้องเหน็บตลอด เช็คชั้นผมในส่วนของด้านบนค่ะ ว่า layer ได้ เท่ากันไหมนะคะ พี่ซีก็จะยกขึ้นค่ะ ใช้ฐานล่างเป็นเกณฑ์นะคะ ตัดเฉียงๆไปหาความยาวส่วนของด้านบนที่เราตัดไว้ค่ะ เราจะ แต่งเฉพาะส่วนกลางนะคะ ที่ไม่เท่ากันค่ะออก ความยาวด้านล่างก็เท่าเดิม ความยาวด้านบนก็เท่าเดิมนะคะ หลังจากพี่สีแต่งทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะไดเก็บงานให้ลูกค้าค่ะ ช่วงไดเก็บงานเราก็จะสังเกตด้วยนะคะ ว่าชั้นผมที่เราตัดไปนะคะ มีตรงไหนที่ไม่เท่ากัน ตรงไหนที่เท่ากันบ้างนะคะ เราจะได้แบบแก้ไขค่ะ ก่อนที่เราจะให้ลูกค้ากลับบ้านนะคะ บ๊อบสั้น ความยาวเท่าเดิมค่ะ เลเยอร์ไม่สูงมากนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ ทรงผมบ๊อบเป็นทรงที่ดูแลง่ายนะคะ ตัดสั้นจะทำให้ผมเราดูหนาค่ะ บ๊อบสั้นสำหรับคนที่ผมยาวนะคะ อยากจะเปลี่ยนทรงไม่รู้จะตัดทรงไหนนะคะ สามารถเริ่มต้นจากบ๊อบสั้น ยาวประบ่าประมาณนี้ได้ค่ะ ตัดสั้นดูแลง่าย ทำให้ผมดูหนาค่ะ